สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่อง แอ๋ว ชาแนล เนาะจ้ามีแนวทางลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะจ้ามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าก็เป็นของวันที่ ยี่สิบหก เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะจ้าแต่ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนเนาะจ้าเนาะว่ามีตัวแนวทางตัวใดเขาเนี่ยเนาะจ้า ผลของวันที่ ยี่สิบห้า ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่สาม ศูนย์ก็อยู่ในตารางวันเนาะจ้ะเนาะส่วนสี่ตารางวัน ส่วนตัวจอเฮาบ่มีเนาะจ้ะมีแต่หาสามเนาะสี่สามก็หลุดไปเนาะจ้ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็บ่มีแล้วเนาะจ้ะเนาะหลุดเนาะจ้ะลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี หนึ่งเก้าสามกับเจ็ดหนึ่ง บ่มาเลยเนาะจ้ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะ สี่แปดสี่สองศูนย์สี่แปดสี่สองศูนย์แปดสี่ก็มาในตารางวันเนาะจ้ะเนาะแปดสี่ส่วนสองศูนย์ก็มาในตารางวันเนาะจ้ะ พี่น้องท่านใดมาจับในตารางวันใดทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้ะแปดสี่กับสองศูนย์เนาะจ้ะเนาะส่วนตัวรูดวิ่งเฮารอบนี้บ่มาเลยเนาะจ้ะเนาะก็รูดไปเนาะจ้ะ รูดไปก็ เสียแสดงความเสียใจกับผู้ที่นำแนวทางไปแล้วบ่มีโชคมีลาภเนาะจ้ะเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะกับเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮามาตามต่อของวันที่ยี่สิบหกเนาะจ้ะเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะ วันที่ ยี่สิบหก ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดรับชมอย่างมีสติรับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะ แนวทางลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะจ้ะของวันที่ยี่สิบหกเนาะแอดให้เด่นที่ เจ็ดหกรูดวิ่ง เลขกำลังวันมีสาม เก้า สองห้า ส่วนตัวเจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดหก หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสี่ หกสองส่วนตัวเน้น เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดหก หกสี่ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้า ถ้าบ่มักกะที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ก็ลองเบิ่งในตารางวันเนาะจ้าในตารางวันสามารถนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะหรือว่าจะจับคู่ในหนีได้เนาะจ้าจับคู่กับตัวเด่นก็ได้เนาะหรือมีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วก็เอามาจับใส่เลขกำลังวันได้เนาะจ้าเนาะก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะก่อนสิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำแน่เนาะจ้าซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้าเนาะสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะจ้าร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ